ขอต้อนรับสู่ See the World
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเลยใส่เข้าไปเลย
วิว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 
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
แล้วเราไว้ไหน
เป็นไงคะห้องพักของเรานะคะ
โอ้ my god
ทริปทะเลทริปนี้นะคะ ห้องพักของเรานะคะพี่พามดูอยู่ค่ะ ว้าว
โอ้ยโอ้ย
ว้าว
นี่มันซีทะเลนี่นะเปิดให้มันสุดๆไปเลยดิ
ซีวิวเลย
ประกาศที่นอนมาดูเองมาล่ะ
อ่าเปิดไม่ได้อะ จำไม่ได้
ยังค่ะ
ได้แล้ว
ตอนนี้นะคะบ่ายสามแดดยังแรงอยู่นะคะ
เฮ้ยในสวนน้ำ
เดี๋ยวเราจะไปเล่นสวนน้ำกันก่อน
ตาดู
ว้า
ว้าว
ว
ดู
โอ้โห
แม่
เดี๋ยวชายหาดเราจะไปช่วงเย็นนะคะ ผมพี่พามจะเปลี่ยนสีผิวนะคะ จะให้สีเหมือนแม่นะคะ
โอ้ย ขึ้นเลย
เป็นไง
อื
หนึ่งสองนิ่ง
ม
ตรงนี้มา
โอ้โหนุ่มนิ่มเลย
โอ้โห
นุ่มนิ่มเลย
คืนนี้ใครจะตกเตียงครับผม ดูซิว่าห้องเรามีอะไรบ้าง
มีเตียงสองอัน
มีเตียงนะคะ มีอะไรอีกคะ
แล้วมี มีที่นั่ง
อ่า
นั่งทำแบบนี้
ค่ะ ไว้นั่ง
แล้วข้างนอกเอาไว้อาบแดดแล้วก็ดูทะเล
เอาข้างนอก เอาว่า แล้วมีอะไรอีกคะ อันนี้เอาไว้โต๊ะไว้ทำอะไรคะ โอ
อันนี้คือ
้ นี่เอาไว้แต่งหน้า
อันตาหน้าและดูอันข้างในจะเป็นไหมครับ
ไม่แต่งหน้า อุ้ย เราโผล่มาห้องปู่แล้วค่ะ เราไป
หาดิเรียกเรียกเรียกปู่ดิ ปู่อยู่ไหน
ว้าว เราเจอปู่ค่ะ
เฮ้ยเขารู้หาปู่ได้ไงเนี่ย
เฮ้ย ห้องทะลุค่ะ ปู่ใครจะนอนกับปู่คืนนี้
ไปไง เอา
ใครจะนอนกับปู่
นะ
อ่าใครจะนอนกับปู่
เอาเอา
ว้า
จ๊ะ
วที่แม่ดู
โอ
นี่อ๋อ้ผม
ที่นอน
ไม่เหมือน
ครับ
ปู่
ที่นอนนั้นเลยอ่ะ
ปู่ตู้เย็นอยู่ไหนนะ
เฮ้ยตู้เย็นอยู่ไหนเนี่ยพอหาตู้เย็นไม่เจอเนี่ย
เอาดูซิเราจะหาตู้เย็นเจอไหมวันนี้
เหมือนจะเจอแล้วนะ
เอาดูซิไหนตู้เย็นอยู่ไหน
ตัวนี้
เฮ้ย ใช่ไหม
อะไรเนี่ย
ใช่เปล่า
เฮ้ย
จ้า
ตู้เย็นหรือตู้เซฟสมบัติเนี่ย
เฮ้ย
ใช่ตู้เซฟสมบัติหรือเปล่า
ขอลองเปิดก่อน
มาแล้ว
เดี๋ยวเสบียง
แล้วหลบลงไป
อ่าพี่เขาเอาของมาส่งแล้วขอบคุณค่ะ
ครับ
ข้าวสุด
สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม
ร้อนกันไหม ร้อนสุดๆไปเลยครับ
แต่ข้อนี้
ไม่ต้องเปิด
พอแล้ว
ตู้เย็นยังไม่รู้จักตู้เย็นเหรอ
ตอบหัวจากอ่อน ข้างไหนซ้าย ไอ้แล้วอ้า ซ้ายขวาซ้ายขวา นี่
ตอนนี้เราเปลี่ยนชุดว่ายน้ำแล้วนะคะ พร้อมจะลงไปสวนน้ำไหนดูคะดูขอดูแผนที่หน่อยสิคะ
ปั๊บ
เป็นแผนที่โรงแรมนะคะ เราอยู่ตรงไหนนะ
เราอยู่จนอันบนนะ
อ่า แล้วนี่ก็เป็นสวนน้ำเดี๋ยวเราจะไปผจญภัยกันนะคะ ข้างล่างว่าจะมีอะไรบ้าง ห่วงยางพร้อม
คิวอาร์ไปแม่มันขาดอ่ะ
ชุดว่ายน้ำพร้อม